สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ค่าย Mazda ประเทศไทย ปล่อยลุคใหม่ของ Mazda BT-50 รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเข้ามาแข่งขันกับตลาดรถกระบะที่ดุเดือด รวมทั้งสงครามราคาที่สู้กันอย่างหนักในตอนนี้ โดยปรับโฉมให้ BT-50 เพิ่มความดุดันมากขึ้น อีกทั้งยังมากับสีใหม่อย่างสีเทา Rock Grey ทำให้ดูคมเข้มมากยิ่งขึ้น บนขุมพลังเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า โดยเคาะราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสน บาทครับ ซึ่งถ้ามองจากรูปโฉมภายนอกของ Mazda BT-50 รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ ก็จะพบว่าได้เสริมดีไซน์ด้วยกระจังหน้า Signature Wing สีดำเงา ในทุกรุ่นย่อย ที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษแบบ Black Tender สีดำเงา ที่ประกอบไปด้วยชุดแต่งกันชนหน้า sport bar กระจกมองข้าง คิ้วตกแต่งซุ้มล้อ มือเปิดประตู และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ที่ใส่เข้ามาอย่างลงตัวในทุกมิติครับ และเมื่อเข้ามาที่ภายในห้องโดยสารก็จะพบว่าได้ถูกตกแต่งด้วยสี two-tone อย่างสีน้ำตาลดำ พร้อมอัปเกรดอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ที่ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว โดยรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ส่วนด้านขุมพลังก็จะมีเลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า โดยทั้งสองรุ่นจะส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และเกียร์ธรรมดา หก สปีด โดยจะรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม ด้วยมาตรฐาน ไอ สี่ เครื่องยนต์ใหม่ Euro ไฟว์ โดยรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนั้น จะถูกติดตั้งระบบควบคุมการกระจายส่งกำลังทุกช่วงความเร็ว และระบบอิเล็กทรอนิกส์ diff lock ที่เฟืองท้าย พร้อมระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเข้ามาให้ด้วย นอกจากนี้ Mazda BT-50 รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ ยังมีการติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่ใส่เข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็ว และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติเป็นต้นครับ สำหรับราคาอย่างเป็นทางการของ New Mazda BT-50 โฉมรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีเลือกด้วยกันทั้งหมด หก รุ่นย่อยครับ โดยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึงรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ